เหมือนเครื่องบินรบเลยไปแล้วโหเสียงดัง
เราบินตาม
โอ้น้องภพน้องภพข้างบนหัวน้องภพ นี่เครื่องบินข้างบนหัวเลยโอ้โห เหมือนเครื่องบินรบเลย
ไม่ใช่เครื่องบินรบอ่ะเหมือนแบบเครื่องบินแบบ
พูดไป เครื่องบินทหาร
ตรวจการ
เออก็นั่นน่ะของทหารตรวจการนี่โอ้โหอยู่ตรงนี้เครื่องบินเยอะแยะเลย ไปไหนแล้วน้องภพน้องภพเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวน้องภพจะรอดูเครื่องบินนะเครื่องบินมันจะมาผ่านหน้าน้องภพอันใหญ่ๆเลยนะ เมื่อกี้ผ่านไป3 ลำแล้วแม่ไม่ได้ถ่าย <laughs> นั่งรอเลยเหรอเครื่องบินจะมาอีกลำนึงแล้วนะ แต่ตอนนี้มันยังอยู่ไกลมันกำลังหมุนตัวมาลูกหนูจะนั่งรอตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่ในกล้องมันยังริบๆริบๆอยู่เลยอ่ะ โอ้ยมีดวงไฟมาแล้ว ทุกคนเห็นไหมไกลมากอ่ะ เฮ้ยมาใกล้เราแล้วน้องภพ เห็นไหม โอ้ฟิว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 ผ่านหน้าจะผ่านหน้าจะผ่านหน้า
ตัวน้ำไม่ใหญ่
นี่ ผ่านยอดไม้แล้วไปแล้วโอ้โหเสียงดัง โอ้ลำใหญ่เลยนะ นู่นข้ามสะพานแล้วไปนู่นแล้วเขาจะไปลงสนามบินนะตรงนู้นน่ะ มีสนามบินอยู่ตรงนู้นมันเป็นที่ระบายน้ำลูก ฝั่งนู้นน่ะ
น้ำเป็นชาไทยเลย
เออเนาะน้ำมันเหมือนชาไทยเลย ชาไทยอร่อยอร่อยเอาดอดไปดูดเลยลูก นี่เราให้อาหารปลากันหมดเกลี้ยงไปแล้วนะโอ้ยปลาดุกปลาดุกเออใช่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  นี่มันแอบนอน <laughs> ไปเร็ว